ครับรอบบ่ายปิดการขายเครื่อง พี อี ครับผม ลูกค้ามาเอาเองนะครับไม่ได้ไปส่ง สำหรับเครื่อง พี อี
ดูดูดูมันทำ มันสิรัดตัวนี้เด้ ดูมันสอนท่านนี้มันรัดตัวนี้ตัวเปิด เขาจะนี่ครับขอนี่ นี่มันบาลานซ์กันนี่ โอ้ย ไอ้โซ่ไอ้โซ่
ปิดการขายครับ
แอนมันน้อยแต่ขอท่าน เอากองสิแต่ขอท่านเนี่ย มันก็รุดออกมานะ
เฮ้ย
นี่ไง มันมันจะเอาจะขอไปยังเช่นนี่ เดี๋ยวมันจะดีดออกนี่มันจะจะขอกองที่ น้อง ว้าเหรอเออ เออมันต้องที่ทางนี่น้องเออนี่ว่ารถ
เออเห็นว่าเป็นน้อง
เออนี่ว่ารถ
เห็นว่าเป็นพี่ไอ้เห็นว่าเป็นพี่ไอ้ว่าเบาๆเลยเออ ยกครับยก
เพราะว่า มัน มันจึงเป็นแล้วมันดีดออกนะ แขนเสียห้องประมาณ
ปิดการขายสำหรับเครื่อง พี อี ไม่สิวัด แปดตันนี่วะ สิว่าแปดร้อยกว่ากิโลอยู่วะ ขอบคุณลูกค้าจากนครราชสีมานะครับ มี มีมีมี
เกียร์ต้องเอาวางข้างหน้า
ไอ้ว่าไปไปไปส่งอะไรที่นครพนม
อ๋อเป็นปุ๋ยครับปุ๋ย
โอ้
ที่เราอันนี้จะไปทำโรงงาน
พี่ พี่เป็นลูกชายใช่ไหม
หลานชาย
โอ้หลานชาย อ่าเอาทองอ่างบ้างต้องอย่าง
มารู้ว่าไหน ฟังอ่างทุบเลยบ่
เอาเอาทางอ้างซุปเอาทางอ้างซุปนี่ เอาชิดหน้าเลยไหม
ชิดหน้าเลยก็ได้
ชิดชิดหน้าไปอีกไปอีก
อีกหน่อยนึง ศอกนึงศอกนึงศอกไอ้ครึ่งศอก
ไปอีกไปอีกเดินหน้าไปอีกพ่อพ่อเออ
พ่อพ่อ
วางเลยวางเลย
พอไหม
เอา
เหลืออีกเกียร์นะครับเหลือเกียร์ตัวนึง
ปลาไก่ยังไงมันต้อง
เกียร์มันตัวพุ่นวะ เกียร์ เออ
มาหัวหน้าดึงไว้ก่อน เอามัดมัด ดึงแล้วมัดเชือกแล้วไปกด ได้ถึงประมาณนี้ ไปล่ะ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปเอาเชือกกัน
มีไหมเชือกไหมใจเป็นไรนี่
เชือกเพิ่นมีหลายอยู่ โอเค
เชือกเพิ่นแน่นอนว่าเชือกของห้องของห้องเป็นแน่นอน
ของเขา
จริงไปจริงมามันยืด
ของเขามันเป็นเชือกวัว
เชือกลามควายอ่ะ มึงเอาอย่างนี้ผมโอเคดี บ้านผมไม่มีควายอ่ะ
ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับลูกค้ามาจากนครราชสีมานะครับมาปิด ปิดเครื่อง พี อี เครื่องเกียร์นะครับ เกียร์ เที่ยวก่อนก็เอาไปส่งห้าหกตัวนะครับอ่านี่ครับเถ้าแก่ <laughs> อันนี้เป็นหลานชายครับเป็นหลานชาย
โรงงานปุ๋ยครับ
โรงงานปุ๋ยครับผม
ยกขึ้นอีกยกขึ้นอีก
วันนี้ไปส่งปุ๋ยที่โคราชก็เลยได้โอกาสแวะมาเอาเลยครับผมไม่ได้ไปส่ง ขอบคุณมากครับขอบคุณเถ้าแก่โรงปุ๋ยจากนครราชสีมาครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวมามาอีกเครื่องนะ
ได้ครับ
เดี๋ยวมาอีก
ได้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ